สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากิน เรามาทำ ASMR น่าเบื่อ EP 3 กันนะคะทำกับเพื่อน
เด
ไม่ได้ท้องกันนะทำเฉยๆทำกับเพื่อนที่ไม่ได้ท้องอ่ะ ได้แล้วนะอิงดาวเขาตั้งให้แล้วนะ
พ่อใช้ถุงยาง
ทีนี้ก็จะแบบอะไรประมาณนี้ได้ โอเค ได้ยินนะ เอาข้อนิ้วกูตกว่ะ โอเค เริ่มแดกเลย
อุ้ยเอง
เริ่มกินกันเลยข้าอยากมาใกล้ๆหูฟังน่าจะดี
แล้วเขาจะกินจุดๆนะ
น้ำนะคะ
น้ำอะไร
เป๊ปซี่
โอเค
กฎก็คือห้ามหายใจในนี้ไงมันไม่งั้นมันจะได้ยินเสียงตอนเนี้ย
อยากกินองุ่นจากต่างประเทศอ่ะ
เขาอยากกินสตรอเบอรี่ยักษ์อีกอร่อยโคตรหวานมาก
เขาชอบกินมันที่สุด
เฮ้ป.3 เอ้ยม.3 มันเอ้ยโอ้ยป.6 แล้วนะก็จะขึ้นม.1 แล้ว
ไก่
ใกล้อยู่นะ อินอาร์ตเองลองบ้าง ก็มีเองดูอยู่คนเดียวกลัวอะไรเนี่ยที่วางไมค์โคตรจะผ่าหวานมาก
หมดไปแล้วมันต้นน้ำเหมือนกัน มีสกัมบัง
มิสเตอร์บางหน้า มีเวลาแค่12 นาทีจำกัดเห็นไหม เขาก็เลยต้องทำคลิปเร็วไง
เราต้องจำกัดด้วย
คลิปเต็ม
ใช่เราจะกินลูกชิ้น
ASMR ลูกชิ้นดิ
ตื้อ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 
จิ้มจิ้มกินจิ้มกินเลยๆจับกินก็ได้จิ้มกินนั่นแหละแล้วก็ ASMR นะ
ได้
เดี๋ยวเอาให้อ่ะ เอานะ เขาบอกแกอย่าหายใจ
ถ้าไม่หายใจเขาก็ตายเลย
หมายถึงกั้นหายใจนะเองกั้นหายใจตอนกินอยู่นะ
อืม
หมูปิ้งเป็นไม้อะ
คือหน้าเขากับหน้าเองต่างกันมาก อันนี้ขาวขาวนี้ดำดำ
เหลือไหม
อืม
ใส่มือ พอยัง
ชอบเกลือมากพอแล้ว
เดี๋ยวให้กล้องดูก่อนว่าเองกินเกลือจริงๆหักนิ้วได้ไหมเนี่ยนี่ แดก เอาใส่น้ำดิ
อืมไม่อร่อย
อ๋อ
อืม
มันต้องเป็นน้ำเปล่าใช่ไหม
อือฮึ น้ำเปล่าแล้วก็ไม่ใช่น้ำซีอิ๊วด้วย
ต้องตัดต่อคลิปต้องทำ intro ขี้เกียจโว้ย ไม่เป็นไรเสาร์อาทิตย์ละ
อืม หมดละ
เฮ้ยลมแรงว่ะ ลมเข้ามาอีกแน่เลยว่ะทำไงดี ลมเข้ามาอีกแน่เลย
อืม
ปิดพัดลมก่อนไหม
ได้
ว่าอยู่ทำไมเขาไม่มีเสียงลมกันเขาปิดพัดลมกินกันได้เองแล้วก็เปิดบางคนเปิดแอร์กิน แต่ห้องวิชาการไม่ยอมให้เราเปิดแอร์ ปกติเขา ASMR แค่5 นาทีนะ แต่อันนี้ มีเกี๊ยวจิ๋วเขาชอบกิน เกี๊ยวจิ๋ว
อันแล้ว ทำแล้วอ่ะเราเยอะเกิน เรายินนี้เขาจะเป็นคอมไม่ดี
เอ็งเหมือนแบบเขาเลยนะ เอ็งเหมือนแบบ AS แบบคนแท้ก็เอ็งอะ เข้าใกล้ดิเอ็ง ASMR จริงๆอะ ไม่ต้องเปิดหน้าก็ได้อะ งงอย่างเดียวเองดาว มาอยู่ข้างนี้แต่มันพูดข้างนี้
อะไร
ช่างมันมาอยู่รอบด้านฟังได้อยู่
อืม
เยี่ยมมี อร่อย
วันนี้เรื่องอังกฤษพูดโคตรยากอะ
โคตรง่าย
Excuse me, may I come in please? เดี๋ยว
ลืมไปไม่อยู่ตรงนี้ดีกว่าเฮีย
อื้อหือ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ตอนนี้มีผู้ติดตามกี่คนแล้วคะ
6
โอเค
เขาด่าผู้ชมด้วย เขาด่าว่า ถ้าไม่อยากดูก็ไปไกลๆอย่าชิปจิบกู แล้วเขาก็ไปจริงๆ
อ่า
แถม dislike เขาด้วย ผู้ชมมีแต่เองเนาะ งั้นก็เองเห็นแล้วนะว่าASMRแบบไหน
อืม
Goodbye.